สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรุ่นเล็กอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ พวกนี้สายเลือดกรรมพันธุ์ชัดเจนเลยครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ พวกนี้เป็นเยียนะครับ เป็นไก่ผู้เมียนะครับ สายแม่เป็นเยียซิ่งเรด้านะครับนะครับ สายเลือดแบบเด่นชัดเลยครับ ติดง่อนด้วยครับ เพราะว่าดูเนื้อหนังเขาแล้วนะครับ เป็นไก่ที่กระดูกโครงสร้างแบบใหญ่นะครับนี่ฮะตัวนี้ออกเยียแบบตัวเมียนะครับ ตัวนี้ตัวเมียสวยมากนะครับนี่ฮะโอ้ผมยังมองว่า สวยเป็นพิเศษเลยครับ ตัวนี้ออกแดงๆนะครับนี่ฮะสีออกเยียแดงๆแข้งขาดำนะครับ เป็นพม่านะครับ ส่วนตัวผู้ก็เป็นเยียนะครับ ดูเนี่ยตัวนี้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 ดูเอาครับเนี่ยฮะเนื้อหนังดีมากนะครับ แข้งขา เนื้อหนังแดงนะครับ กระดูกโครงสร้างดีมากนะครับ เป็นเยียนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ผมแบ่งตัวตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบไม่ว่าผู้หรือเมียนะครับ แบ่งราคาเท่ากันนะครับ ถ้ายกคอกหรืออะไรก็เดี๋ยวจะให้ถูกกว่านี้นะครับ ทักมานะครับ สนใจก็ทักหาผมได้นี่ฮะตัวเมียตัวนี้โอ้เอาไปเป็นแม่พันธุ์รับรองครับตัวเมียตัวนี้นี่ฮะสวยจริงๆครับ สีแดงๆเออนานๆทีจะมีครับ แปลกประหลาดแปลกออกมานะครับ สายเลือดพันธุกรรมของเขานะครับเนี่ยครับ เป็นสายเลือดมหานครนะครับ มาผสมกับพวกเยียเยียซิ่งเรด้านะครับนี่ฮะมันก็เลยติดติดออกดำๆแดงๆกระดูกดีๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นเยียเหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็เยียเหมือนกัน ตัวนี้ก็เยียนะครับนี่ฮะตัวนี้ตัวนี้ก็เยียเหมือนกัน ส่วนตัวนี้เด่นพันธุกรรมเด่นมากนะครับนี่ฮะโอเคครับอ่ะ